พร้อมไหม วันนี้เป็นวันพิเศษของเรา วันนี้จะเป็นข้อสอบคณิตศาสตร์ เป็นราชภัฏพระนครเป็นข้อสอบแข่งขัน ข้อ1ถึงข้อ10เริ่มจากข้อที่1ก็คือข้อนี้ อันนี้สังเกตถ้าจะดู pattern ถ้าเราต้องการหาช่องช่องหนึ่งที่แบบมันจะถูกต้อง เราต้องดูเป็นแนวแนวแนวแต่ละแนวแนวแนว ซึ่งแนวที่มันจะหาคำตอบได้แล้วจะหาตัวเลขในช่องว่างได้ก็คือแนวตรงนี้ 11 ลบอะไรเอ่ยไม่รู้ เท่ากับ1บวก2 1บวก2เป็น3ใช่ไหมแสดงว่า 11 ลบอะไรเอ่ยก็คือลบอะไรไม่รู้ มันจะได้เท่ากับ3ซึ่ง 11 ลบอะไรเอ่ยได้3ก็คือ8คราวนี้จะ very easy แล้ว แล้วก็เอา8บวกอะไรเอ่ยได้12เป็นแนวนี้นะ8บวกอะไรได้12ก็เป็น4อ่ะแนวตรงอีก4บวก13เท่ากับเท่าไหร่ก็17ใส่ไป17แล้วอะไรเอ่ยบวก2เท่ากับ17เอา17มาลบ2ก็เป็น15 15บวก2ก็จะเป็น17แค่นี้ครบละมันต้องเป็น pattern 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 แล้วก็เป็น pattern ไป เข้าใจไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมมันเชื่อมต่อหลายครั้ง
กล่องถูกวางเรียงไว้ดังภาพที่หนึ่งเมื่อผ่านไป1 ชั่วโมง คนงานขนกล่องออกไปดังภาพที่สองอยากทราบว่ากล่องถูกขนออกไปกี่กล่อง
วิธีคิดนะครับ นี่นะครับ นี่คือฐาน นี่คือสูง ฐานคือ3สูงคือ4เอามาคูณกันเป็น12ใช่ไหมนี่คือสูตรการหาปริมาตรก็คือ ฐานคูณสูง คูณกว้าง ตรงนี้คือฐานก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้คือสูง อันนี้คือยาว ส่วนนี้คือกว้าง อ่ะ กว้างคูณยาว กว้างคูณยาวยาวคูณ3กว้างคือ3 3คูณ3 3คูณ3เป็น9สูงเนี่ยสูงเนี่ยคือ4ใช่ไหมเรา9ไปคูณ4อีกทีเท่ากับ36ใช่ไหม
Wow!
ส่วนอันนี้ล่ะ กว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้กว้างคูณยาวคูณสูงก็คือ2คูณ2คูณ2ใช่ไหม2คูณ2เป็น4 4คูณ2อีกก็เป็น8วิธีคิดเอา36มาลบ8 16ลบ8เหลือ8ชัก2ลงมาเป็น28เขาถามว่าทราบว่ากล่องถูกขนออกไปกี่กล่องก็คือ28นั่นเองก็คือคำตอบของเราอ่ะต่อ28นะ ภาพที่หายไปเป็นภาพใดอ่ะมันไม่มีอันไหนที่มันตรงกับอันนี้ใช่ไหมที่มันจะตรงกับเงามันไม่มีเลย แต่ให้เราสังเกตการหมุนของมัน การหมุนวิธีการหมุน มันก็คือ B ใช่ไหมมันคือ B ที่หันออกเป็นอย่างนี้ เป็นที่จากทางนี้ใช่ไหมมันก็จะหันไปอย่างนี้ น้องๆลองแบบลองเอียงดูไปข้างซ้าย แล้วน้องๆเรียนแบบแนวนอนลองทำเป็นแนวตั้งดู นั่นแหละ แล้วน้องจะเห็นว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันนั่นเอง
ใช่ครับผมเห็นแล้ว
ต่อไปข้อ 4
ต้องอย่างนี้ครับ ฉันเกิดก่อนน้อง3 ปี น้องมีอายุ8 ปีฉันและน้องต้องมีอายุรวมกันกี่ปี
น้องมีอายุ8 ปีฉันเกิดก่อนน้อง3 ปีแล้วก็ต้องมีอายุมากกว่าน้อง3 ปีมาบวก3ก็จะเท่ากับ11แล้วเขาบอกว่าฉันและน้องมีอายุรวมกันกี่ปีเนี่ยนี่คืออายุของฉันฉันอายุ11 ปีเท่าพี่ในปีปัจจุบัน ส่วนน้องมีอายุ8 ปีแล้วก็ต้องเอาบวกกับ8เขาบอกรวมกันไงก็จะได้ไป19 ปีเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะคือ19 ปีนั่นเอง โอเคไหม โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ต่อไปก็ 5บางคนอาจจะมองเป็นแอปเปิลแต่พี่มองเป็นนวมที่เขาไว้ต่อยมวยแอปเปิลมันไม่ใช่แอปเปิลมันคือนวมไว้ต่อยมวยจิ้วจิ้วจิ้วอันนี้นะสับปะรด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 กี่อันเอ่ย
โอเคครับ
สับปะรดขอเท่ากับสอเสือไงสอเสือเท่ากับ6อันแอปเปิลเท่ากับ1 2 3 4 5ออ่างละกันก็คือ5ใช่ส่วนอันนี้เท่ากับแอปเปิลแอปเปิล8ใช่ไหมออ่างเท่ากับ8สับปะรดเท่ากับ4ซึ่งราคาเขาบอกว่ามันเท่ากันอยากทราบว่าอันนี้6เท่ากับอันนี้กี่ผลคิดให้หน่อยสิอยากรู้จังเลยคิดให้หน่อย ถ้าเราสังเกต เราจะช่องเอาอันนี้นะ สังเกต ที่สับปะรดก่อนอันนี้6ใช่ไหมข้างนี้6อันนี้ลบไป4ใช่ไหมเหลือ4เขาบอกว่าราคาเท่ากัน6ลบไป4ก็คือลบไป2และ5เนี่ยจาก5มันเป็น8มันเป็น3ใช่ไหม แสดงว่า อันนี้คือสับปะรดของข้างซ้าย มี6ใช่ไหมส่วนข้างขวาเป็น4ก็คือมันจะต่างกัน2ใช่ไหมส่วนแอปเปิลจาก5มันเพิ่มเป็น3มันจะต่างกัน3แสดงว่ามันคือความแตกต่างไงความแตกต่างของมันคือสับปะรด2ผลกับแอปเปิล ซึ่งมันทำให้เรารู้ว่า ไอ สับปะรดสอเสือแล้วก็แอปเปิลเนี่ยก็คือมันจะเท่ากันสับปะรด2ผลกับแอปเปิล3ผลมันจะเท่ากัน สับปะรด2ผลกับ แอปเปิล3ผลมันจะเท่ากันและอันนี้ เท่ากับสับปะรด6ผล6หาร2เป็น3เพราะฉะนั้น เขาถามว่าราคาเท่ากับแอปเปิลกี่ผลวิธีคิดคือ2เนี่ยมันคูณ3ใช่ไหมถ้าจะหาของแอปเปิลให้มันเท่ากันแล้วต้องไปคูณ3เหมือนกัน3คูณ3เป็น9จบแอปเปิล9ผลก็คือสับปะรด6ผลก็จะเท่ากับแอปเปิล9ผลเพราะว่าสับปะรด2ผลมันเท่ากับแอปเปิล3ผลเพราะฉะนั้นสับปะรดเนี่ยจาก2มันเพิ่มมาเป็น6ก็คือคูณ3ไป ส่วนแอปเปิลจาก3ต้องเท่ากับสับปะรดมันต้องมีค่าเท่ากันก็คือเราก็ต้องเอาไปคูณ3เหมือนกัน ถึงจะได้ค่าเท่ากันเพราะฉะนั้น สับปะรด6ผลราคาก็จะเท่ากับแอปเปิล9ผลตอบ9เอาไหมมาอีกวิธีหนึ่งละกัน เขาบอกว่าราคาเท่ากันใช่ไหมงั้นเราจะตัดเริ่มจากสับปะรดก่อนตัดนะใช้วิธีการตัดอันนี้ตัดอันนี้ก็ตัดอันนี้ตัดอันนี้ก็ตัดอันนี้ตัดอันนี้ก็
Okay.
เท่ากับสับปะรดมันจะเหลือเท่านี้ ส่วนฝั่งนู้นไม่เหลือ แอปเปิลตัดนะอันนี้ตัดอันนี้ก็ตัด ตัด ตัดตัดไปให้มันเท่ากันมันก็จะเหลือแอปเปิล3ผล และอันนี้2ผลซึ่งเราตัดกันไปแล้วเพราะฉะนั้นไอของที่มันเหลือที่เหลือมันจะต้องเท่ากัน แสดงว่าไอสับปะรด2ผลมันจะเท่ากับแอปเปิล3ผล ก็สูตรเดิมเหมือนกันแค่มันจะเปลี่ยนแบบนะ แล้วก็เหมือนเดิมจากอันนี้คือ6นะ6จาก2ไปเป็น6คืออะไรจาก2ไปเป็น6ก็คือเอาไปคูณ3ใช่ไหม2คูณ3กลายเป็น6และแอปเปิล3ผล ถ้าเราจะหาว่ามันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ มันก็ต้องเหมือนกันถ้าจะหาเพราะว่ามันเท่ากันใช่ไหมล่ะงั้นเราก็ต้องเอาไปคูณ3ให้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น3คูณ3แอปเปิล3ผลเอาไปคูณ3ก็จะกลายเป็น9ตอบ9ผลนะตอบ9อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งตอบ9นะเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
ต่อไป
วิชานำเหรียญบาท19เหรียญไปแลกให้มีจำนวนเหรียญน้อยที่สุดเมื่อแลกเสร็จเขาจะมีเหรียญกี่เหรียญ
นำเหรียญ10เหรียญบาท19เหรียญก็คือ19บาทไปแลกให้มีจำนวนเหรียญน้อยที่สุด ก็คือให้มันเหลือเหรียญน้อยที่สุด เขาจะมีเหรียญกี่เหรียญทำไงเอ่ยให้เหลือเหรียญน้อยที่สุดแสดงว่าเราก็ต้องใช้เหรียญที่มากสุดแต่มันห้ามเกิน19เหรียญอะไรเอ่ยที่มากสุดคือ10ใช่ไหม อ่ะเหรียญ10บาทเท่ากับ1เหรียญ1เหรียญละเอา19มาลบ10เหลือ9บาทอ่ะเราจะทำไงให้ได้9บาทอีก ติ๊กตอกติ๊กตอก10บาทก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะเกินอีกวิธีคือเหรียญ5เหรียญ5 2เหรียญก็ไม่ได้เพราะมันจะเป็น10บาทก็เท่ากับเหรียญ5เป็น1เหรียญเอา9ลบอีก5เหลือ4อ่ะคราวนี้เหรียญ4บางคนอาจจะเอาเหรียญ1อย่าลืมมันมีเหรียญอีกเหรียญและเหรียญ2ใช่ไหมเหรียญ3เหรียญ4มันไม่มีมันจะเหรียญ2ก็เอาเหรียญ2ไปเหรียญ2 1เหรียญก็น้อยไปถ้า2เหรียญ2คูณ2เป็น4เท่ากันเท่ากับ4พอดีก็เท่ากับเหรียญ2 2เหรียญก็จะเป็น4ใช่ไหม จะเป็น4ลบกันก็เหลือ0เศษเป๊ะไม่มี เขาจะมีเหรียญกี่เหรียญอ่ะเหรียญ10 1เหรียญเหรียญ5บาท1เหรียญแล้วก็เหรียญ2 2เหรียญเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน1บวก1เป็น2 2บวก2อีกก็เป็น4นะ ก็ตอบ 4ผ่านไหม
ผ่านครับ
หนุ่ยและพร
ชั่งน้ำหนักรวมกันได้156กิโลกรัม จากนั้นพบว่าหนุ่ยมีน้ำหนักตัวเป็นครึ่งหนึ่งของน้ำหนักพรอยากทราบว่าพรหนักกี่กิโลกรัม
หนุ่ยและพรชั่งน้ำหนักรวมกันได้156กิโลกรัมไม่เน้นสาระเราเน้นสนุกอย่างเดียววิธีคืออันนี้3ก้อนนะ3ก้อนจะเท่ากับ156ถ้าจะหาว่าแต่ละก้อนคือเท่าไหร่ วิธีคิดคือเอา156มาหาร3 15หาร3เป็น5เอา6หาร3เป็น2เท่ากับ52อันนี้เราไม่เน้นสาระนะ เท่ากับแต่ละก้อนเนี่ยคือ52เดี๋ยว52แล้วก็52และเขาพูดว่าพบว่าหนุ่ยมีน้ำหนักตัวเป็นครึ่งหนึ่งของน้ำหนักพรแสดงว่าพรอ่ะจะเยอะกว่าหนุ่ย2เท่าก็คือคูณ2แสดงว่าหนุ่ยอ่ะจะเท่ากับ1ก็คือ1ก้อนพรจะเป็น2ก้อนนะ แล้วเขาถามว่า อยากทราบว่าพรหนักกี่กิโลกรัมพรคือสีเขียวสีเขียว2ก้อนใช่ไหม ก้อนละ52ถ้าเราจะหา2ก้อนเอา52มาคูณ2 52คูณ2เป็น2 2 4 5 2 10เป็น104จอบ104กิโลกรัมนะผ่านไหม
ผ่าน
บอก น้องเบต้าเบต้าคือแบบเพิ่งมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยปักป้ายตัวเลขดังนี้
091 0091 009
อยากทราบว่าน้องเบต้าปักป้าย25ป้ายจะมีเลข ศูนย์ทั้งหมดกี่ป้าย25ป้ายเขาขยันปักมาก วิธีคือวิธีคิดยาวๆพี่จะเขียนตัวเลข25ตัวเลยเริ่มจาก0อ่ะมาดูกันว่าจะมีศูนย์กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
อ่ะตอบ13เขาถามเลขศูนย์ไงก็คือ13เลขศูนย์มี13ตัวเพราะฉะนั้นตอบ13นะ Do you understand?
Yes.
Understand say understand. Are you understand?
Yes.
โอเค
No.
เดี๋ยวจะโดนมีบัตร 3ใบคือ
ดูว่า
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมและบัตรทั้งสามมีตัวเลขที่ต่างกันคือ1 4และ7จงเรียงบัตรและเติมตัวเลขตามเงื่อนไขต่อไปนี้
1บัตรสามเหลี่ยม อยู่ติดด้านขวาของบัตรที่มีตัวเลข7 2บัตร วงกลมอยู่ระหว่างบัตรที่มีตัวเลข4และบัตรสี่เหลี่ยม เขาบอกว่าวงกลมอยู่ระหว่างใช่ไหมซึ่งมันมีอยู่3อันถ้าอยู่ระหว่างคือมันต้องอยู่ตรงกลางวงกลมอยู่ตรงกลาง อ่ะอันนี้สี่เหลี่ยมนะแล้วเขาบอกว่าอยู่ระหว่างบัตรที่มีตัวเลข4และบัตรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปแล้วเหลือบัตรเดียวคือสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็บอกว่าสี่เหลี่ยมกับบัตรที่มีตัวเลข4แสดงว่าสามเหลี่ยมเท่ากับ 4แล้วเขาบอกว่าสามเหลี่ยมอยู่ติดด้านขวา ของบัตรที่มีตัวเลข7คืออยู่ติดด้านขวา ก็คือเนี่ยถือว่าด้านขวาแสดงว่า ด้านขวาของบัตรที่มีตัวเลข7ใช่ไหม อันนี้สามเหลี่ยมเป็นด้านขวาของวงกลมแสดงว่าวงกลมเป็นบัตรที่มีตัวเลข7แล้วมันเหลือตัวเลขเดียวคือ1ซึ่งมันก็เหลืออันเดียวที่ยังไม่มีตัวเลขก็คือสี่เหลี่ยมเพราะนั้นก็ใส่1ไปในสี่เหลี่ยม คำตอบก็คือ1อยู่ในสี่เหลี่ยม7อยู่ในวงกลมแล้วก็4อยู่ในสามเหลี่ยม1 7 4นั่นเอง นะตามนี้คำตอบอย่างนี้เลยต่อไปข้อ10
มาวิน มีเงิน20 บาท ถ้าเขาซื้อลูกชิ้น4ไม้ จะเหลือเงิน4 บาท ถ้าเขาซื้อลูกชิ้น2ไม้จะเหลือเงินกี่บาท
4ไม้หรือ4บาทใช่ไหม เอา20ลบ4ก่อน20ลบ4เท่ากับ16แสดงว่าลูกชิ้น4ไม้เท่ากับ16ใช่ไหมถ้าจะหา1ไม้ เอา16มาหาร4เท่ากับ4 4 16ใช่ไหม4คูณ4เป็น 16งั้น1ไม้จะเท่ากับ4บาทถ้าเขาซื้อลูกชิ้น2ไม้จะเหลือเงินกี่บาทนะ
Okay.
ลูกชิ้น2ไม้เอา4คูณ2ลูกชิ้น2ไม้เท่ากับ8บาทมาวินมีเงินอยู่20บาทใช่ไหมแล้วก็ซื้อลูกชิ้น2ไม้จะเหลือกี่บาท อย่างที่บอก2ไม้พี่คิดมาแล้วเหลือ8ใช่ไหม2ไม้เท่ากับ8เอา20มาลบ8ก็จะ ได้รู้ ว่ามาวินจะเหลือเงินเท่าไหร่ถ้าซื้อ2ไม้เอามาลบสิ2เหลือ1ลบแสดงว่า20ลบ8เท่ากับ12นั่นเองนะก็จบกันไปแล้วสำหรับวันนี้ นี่คือคำทิ้งท้ายก่อนที่จะลากันไป น้องๆอย่าลืมท่องสูตรคูณทุกวันนะครับ ท่องสูตรคูณทุกวันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าม้าจะได้สักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> บาย